โอ้หลังนี้ยังเป็นบ้านอยู่เลยเนี่ยโอ้ โหคุณยาย
เมฆดูสวยงาม เมื่อยามมองฟ้าฟ้าดูกว้างใหญ่เหมือนเก่า เมื่อยังเล็กแงนดูมือไขว่คว้าเอา สูงจัง อยากตัวโตสูง จ้องมองแสนนาน พี่ชายคงเห็นยิ้มเดินมาใกล้แล้วอุ้ม ขี่คอจนเกือบสูงทัน จ้องมองบนฟ้านั้น เอื้อมมือถึงจันทร์ จะเอาเป็นของเรา ครั้งโดนเขา รังแก ร้องงอแงร้องไห้ พี่คนนี้ยังคอยคุ้มครองคุ้มภัย น้องเอ๋ยอย่ากลัวใคร เขา สองพี่น้องเดินไป น้องตามพี่ชาย จับมือจูงน้องไป มองฟ้ากว้างใหญ่ ฟ้าคงไกลไป ขี่คอพี่สูงเอง
บ้านเสียหายเยอะไหม
หลายอยู่ครับ 70% ครับ
70% หลังคาไปเลยเนาะ
ครับ
ก็เนี่ยเอาตำรวจสภ.โนนสังนะครับพร้อมด้วยกจตรแล้วก็จิตอาสา
ครับ
นะมาช่วยกันยกสังกะสียกคนเดียวทำคนเดียวไม่น่าจะไหวก็เลยเอากำลังมาช่วย นะ
เมื่อผิดหวังให้กำลังใจ ถึงดวง น้องเอ๋ยอย่ากลัวใคร เขา เมื่อยามท้อใจ จงมองบนฟ้านึกตอนเป็นเด็ก เล็กนั้น ขี่คอจนเกือบสูงทัน เอื้อมมือให้ถึงจันทร์ บอกเอาไว้ นาน พี่ชายที่แสนดี
บ้านพังเยอะไหมฮะ
ครับออกครึ่งครับออกหลายนึงกับทั้งทั่วทั้งส่วน
อันนี้ก็เอาตำรวจมาช่วยยกสังกะสีเนาะ ช่วยยกข้าวของยก ทำความสะอาด ก็กล่าวอะไรกับตำรวจสักหน่อย
ขอบคุณหลายๆนะครับ
อีกสักรอบไม่ทัน
ผมมีความที่บอกนะครับเนาะ
ดีใจไหมที่เรามาช่วย
ก็ดีใจครับดีใจครับ ที่ทางการเพิ่นมาซอยครับสถานีตำรวจอำเภอโนนสังเฮาเนาะครับเนาะ
ครับครับตำรวจโนนสัง
กับภูมิใจหลายๆนะครับเด้อ
ครับ
ขอบคุณหลายๆ
แม่กล่าวอะไรหน่อยไหม
ครับผมขอบคุณหลายๆนะครับ
ครับครับครับโอเคเนาะเดี๋ยวช่วยหลังอื่นต่อครับครับ นะ
สู้ๆนะสู้ๆ
สู้ๆสู้ๆ
ครับครับ
ไปพวกเรา